นายอำเภอยังไม่มาเลย
เอาเรียนเชิญท่านประธานเยาวชนด้วยนะครับรับท่านผู้บริการด้วย เอานักเรียนเร็วๆครับ เดินแถวมาเลยเดินมาเลยเดินมา เดินมาครับเดินมาเออ อ่า เอาเดินไป อ่าต่อแถวไป อายกมือไหว้ยกมือไหว้สวัสดีครับท่านผู้ท่านผอครับ เอาเร็วเร็วเร็วมาแล้วมาแล้ว ยืนตรงเลยยืนตรง
เชิญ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 
พอสาวสุด
เชิญจ้าเชิญจ้า
อืม
เรียนเชิญท่านนายอำเภอครับ เรียนเชิญท่านประธาน ผ้าผ้าขาวม้านะครับเป็นการต้อนรับตามประเพณีของ ชาวอีสานบ้านเรานะครับ คุณพี่คุณยายด้วยครับทั้งสองคนจับคนละด้านช่วยกันคาด สองผืนอ่าโอเคครับ เป็นการต้อนรับนายอำเภอของเราครับ
แปมเอาไปบ้านเราเลย
ยินดีต้อนรับนะครับ พ่อบ้านพ่อเมืองนะครับเพื่อที่จะได้ดูแล ปกครองนะครับ ทั้งหมู่บ้านทั้งโรงเรียนและทุกๆอย่างนะครับ เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการนิรันดร์รัตน์นะครับได้มอบนี่คือของที่ระลึกโรงเรียนบ้านหนองหมีซึ่ง ท่านผู้อำนวยการประหยัดแก้วผลึกนะครับเจ้าของโครงการเดิมท่าน นะครับดำเนินการ โครงการเลี้ยงไก่จาก ซี พี นะครับ อันนี้เอกลักษณ์โรงเรียนบ้านหนองหมีครับคือมีไข่นะครับเพราะเราเลี้ยงไก่ไข่ และเรียนเชิญ ท่านผอ.กิ่งการนะครับได้มามอบ นะครับ มามอบ เครื่องดื่ม ครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ เมื่อกี้นะครับทาง ให้กับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองหมีของเราครับขอเสียงปรบมือครับ และ มีจากตัวแทนอีก มาใหม่กี่โรงเรียนครับสามสี่โรงเรียน เดี๋ยวเรียนเชิญท่านนายอำเภอได้กล่าวก่อนนะครับ ถ้ายังไงจะเรียนเชิญมามอบทีหลัง
ผู้อำนวยการโรงเรียนละหานทรายวิทยา โรงเรียน โรคจิตนะฮะ ท่าน ผู้อำนวยการโรงเรียนทุกโรงเรียนเลยนะครับถ้า ไล่ทีละโรงเรียนนี้เกรงว่าจะใช้เวลามากนะครับ ท่านประธานกรรมการสถานศึกษา ท่านผู้ใหญ่บ้าน พี่น้อง คุณครูอาจารย์ครับทั้งจาก บ้านบาระแนะ บ้านศรีทายาทรวมไปถึง จากตำบลละหนองแวงนะครับ คุณครูอาจารย์พี่น้องจากบ้านหนองหมีทุกท่านครับก็ผมก็คงจะรู้สึกเช่นเดียวกับทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ ก็ ประสบการณ์ที่ท่านสั่งสมมานะครับจาก เริ่มรับราชการครั้งแรกนะครับจนกระทั่งเป็นผู้บริหาร ขอให้มา ใช้ในโรงเรียนบ้านหนองหมีแห่งนี้นะครับสร้างเด็กบ้านหนองหมีในระยะที่ท่านมาอยู่นะครับรวมไปถึง สร้างเด็กละหานทรายเด็กบุรีรัมย์หรือเด็กของประเทศไทยในทุกที่ที่ท่านไปอยู่ให้มีความเจริญ เติบโตมีความเจริญก้าวหน้าผมเชื่อว่า ผู้มีเกียรติทุกท่านคงจะ เห็นด้วยกับผมนะครับว่าท่านผอ.เป็นผู้มีความรู้มีความสามารถมีประสบการณ์อยู่แล้วก็ในท้ายที่สุดนี้ขอเป็นกำลังใจแล้วก็ ขออำนวยอวยพร ขอคุณพระศรีรัตนตรัย ที่พวกเราเคารพศรัทธานับถือ บุญบารมีของหลวงปู่สุขธรรมโสโต และที่สำคัญคือพระบารมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ของคนไทยเรา นะครับได้ อภิบาลได้ประทานพร ให้ท่านผอ.รวมตลอดถึงคุณครูอาจารย์ทุกท่านโรงเรียนบ้านหนองหมี และท่านผู้บริหารครูอาจารย์พี่น้องทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมนะครับมีสุขภาพจิตสุขภาพกายแข็งแรงช่วยกันดูแล พี่น้องประชาชนดูแลลูกหลาน ชาวหนองหมีชาวละหารทรายให้เจริญเติบโตยิ่งขึ้นไปขอให้มีความสุขขอให้ประสบความสำเร็จตลอดไปครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณท่านนายอำเภอเป็นอย่างสูงครับโอกาสนี้นะครับยังมี
ทุกที่นะครับในเขตอำเภอละหานทรายนะครับ เรียนผู้นำหมู่บ้าน แล้วก็ ผู้มาส่งนะครับทางท่านผอ.คนใหม่ นะครับวันนี้นะครับก็ถือว่าโอกาสนะครับยินดีต้อนรับท่านผอ.นิรันดร์รัตน์นะครับฉันทกุลนะครับซึ่ง บ้านหนองหมีของเรานี่ ถือว่าเป็น มิติใหม่นะครับนะหลายปีแล้วนะครับมีแต่ทางผู้บริหารเป็นผู้ชายนะครับนะ ถือว่าวันนี้นะครับนี่ เป็นโอกาสดีนะครับได้ผู้บริหารหญิงนะครับนะฮะ คนดีมีฝีมือนะครับนะ ก็ ท่านต้องดูท่านเป็นตัวอย่างนะครับโรงเรียนบ้านหนองหมีของเรานะครับเนี่ย ต้อง คณะครูต้องดูก่อนนะครับเนี่ย เรื่องสุขภาพนะครับสุขภาพนะครับเนี่ย ท่านมาแล้วนะครับท่านจะเล็งอันหนึ่งเลยคือ รูปร่างหน้าตาก่อนนะครับเนี่ย <laughs> ครับสำหรับวันนี้นะครับนะต้องขอขอบคุณ ทางคณะผู้มาส่งนะครับทาง ท่านมาจากบ้านหนองตะเยานะครับ นะครับ บาระแนะอ๋อครับครับลืมลืม <laughs> ไปส่งไปส่งหนองตะเยานะครับยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับนะ แล้วก็วันนี้นะครับผู้มาส่งหลายท่านก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับบ้านหนองหมีของเรานะครับก็อย่าง ที่เห็นนะครับเป็นหมู่บ้านใหญ่นะครับบริการสามสี่หมู่บ้านด้วยกัน ในหนองหมีมีสามหมู่นะครับก็มีหนองตะครองน้อยด้วยนะครับมีนักเรียนสองร้อยประมาณสองร้อยสิบกว่าๆนะครับ มี ประถมแล้วก็มีมัธยมต้นนะครับ ก็ฝากผู้บริหารคนใหม่นะครับนะ มาช่วยพัฒนาบ้านหนองหมีของเราซึ่งบ้านหนองหมีของเรานี่มี กิจกรรมนะครับในปีหนึ่งหนึ่งมีหลายๆอย่างนะครับนะไม่ว่าโรงเรียนก็มี วัดก็มี นะครับยังไงก็ฝากนะครับทุกท่านนะครับที่มาในวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นี้เป็นงานใหญ่ของ หมู่บ้านนะครับของวัดนะครับแล้วก็โรงเรียนด้วยนะครับยังไงก็ทุกท่านไปร่วมนะครับวันที่ ยี่สิบสาม นะครับฉลอง นะครับฉลองพระครูของเรานะครับเจ้าคณะอำเภอลานทรายนะครับซึ่งตั้งขบวนแห่ที่อำเภอนะครับนะในวันที่ ยี่สิบสาม ในตอนบ่ายยังไงท่านมี เวลาว่างนะครับก็เรียนเชิญนะครับตั้งขบวนแห่ที่ลานทราย ท้ายสุดไม่มีอะไรนะครับ ก็ขออำนวยพรให้ทุกท่านนะครับ จงมีสุขภาพที่แข็งแรงทุกท่านนะครับแล้วก็ปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับไม่เจ็บไม่จนนะครับขอให้ร่ำรวยทุกคนนะครับขอบคุณมากครับ
คณะกรรมการสถานศึกษา เรียนผู้นำชุมชน เรียนผู้บริหาร ทุกท่านนะคะ แล้วก็เรียน ผู้ปกครองนักเรียนและผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะดิฉันนางนิรันดร์รัตน์ ขันธกุลนะคะ ได้รับคำสั่งให้ย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาโรงเรียนบ้านหนองหมีค่ะ มีความรู้สึก ปลาบปลื้มยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะคะเป็นโรงเรียนเดิม ที่คุณพ่อบุญช่วยม่วงชาตินะคะได้มาเกษียณอายุราชการในตำแหน่งครูใหญ่ที่นี่ค่ะ ดิฉันนะคะ มีความตั้งใจจริงนะคะอาชีพครูเป็นอาชีพที่รักนะคะจึงตั้งปณิธานไว้ว่าจะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะซึ่ง ดิฉัน อาจจะเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆนะคะไม่แข็งแกร่งเหมือนท่านผอ.ประหยัดแก้วผึกนะคะดิฉันก็ ขอนะคะขอความเมตตานะคะจากคณะกรรมการสถานศึกษาจากคณะครูนะคะผู้นำชุมชนนะคะได้ให้ความเมตตา ช่วยเหลือแนะนำให้ดิฉันนะคะ ได้ประสานพัฒนา โรงเรียนบ้านหนองหมีต่อจากท่านผอ.ประหยัดแก้วผึกนะคะให้เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นต่อไปค่ะขอขอบพระคุณมากค่ะ
และต่อจากนั้นนะครับขอเรียนเชิญผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพันไทยรวมพลนะครับ ผู้อำนวยการนัทนันท์ศรีกุลนะครับ อ่าต่อไป โรงเรียนบ้านบาราเนะนะครับตอนนี้ได้ผอใหม่ท่านผอสหรัฐสิริเมธา
นำเพชรเม็ดงามมาให้กับพวกท่านแล้ว
นี้นะครับจะเป็นการ
กับเพชร
แสดงของนักเรียนชุดสนุกสนาน เปลี่ยนจากช้าๆเมื่อกี้นะครับเป็นชุดรำอวยพรต่อไปจะเป็นเรื่องของความสนุกสนานคนนะครับ ทุกคนครับเก้าหรือสิบคนครับ จดรายชื่อมารับประทานอาหาร ตามอัธยาศัยแล้วก็ชมการแสดงซึ่งก็ประกอบด้วยหนึ่งเด็กชายพงศกรสุ่มดาวเรือง สองเด็กชายวีรชัยหมูศรีโพลเด็กหญิงชลกรยุวกนิต เด็กหญิงอารีรัตน์พยาวงศ์ ขอเสียงปรบมือต้อนรับครับตอนนี้ท่านนายอำเภอ ชัยวัฒน์ชัยเวชวิจิตรได้ เป็นการแสดง ปรับปรุงมาตรฐานนะครับที่ทาง กระทรวงศึกษาธิการ ได้แสดงทั่วประเทศได้ฝึกฝน เพื่อการศึกษา น้องมดนะครับน้องมด